เชียนเชียนเราก็ได้กล่องสนสอนไปนะครับ เป็นกล่องคลสอนหนึ่งกล่องคลสอนสอนเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่ามันคืออะไร <laughs> ตัวกล่องเราก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับ ก็จุนแจ ใช้จุนแจ กรีด ปุ๊บ นี่นี่ เฮ้ เฮ้ยจุนแจ แมนจานบับโพรแล้วมันจะคืออะไรได้ยังไงเราไปดูกันเลย แม่จาน หมวด <laughs> หมวดคอร์สอน แม่จาน เบอร์ใหญ่ด้วย มีรัชชานด้วยรัชชาน เฮ้ยอย่าช้าดิโหเดี๋ยวหนีหมด โห ดีนะสั่งไซส์ใหญ่เห็นไหมครับเจียนแล้วคอยดูแล้วกันว่าภารกิจเราจะทำอะไรเราไปดูกล่องต่อไปกันเลยกล่องที่สอน จุนเจ อ้าว จุนเจ จุนเจหายไปไหน กล่องที่สอน กล่องที่สอนเราไม่มีจุนเจเราจะใช้ประจา โอ้โหง่ายง่ายแม่จ้างคืออะไรอะแก โอ้โห นี่คือ ดวงสว่างฮะดวงไฟจ้าเหล็กไฟเจ๊ นี่ครับไฟเจ๊ แม่จ้านไฟเจ๊โอ้โหอย่างดี เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักเบาๆเบาๆนี่ครับเพื่อนๆนี่คือไฟเจ๊แล้วไปดูเรา